ปาดบักพริกแม่มางามแท้
เอาคนละฟันวันขึ้นยังบุขึ้นต่อขึ้นยัง
มางามมางามคือผู้ซื้อมาแท้ครับบักพริกแม่โลเท่าไหร่ครับบักพริกอะ
ละ60
โลละ60 บาท เอาแสดงว่าแพงตัวนี้
มันคือลงตัวแล้วก็
โอ้
80
โอ้ตะจี้โลละ
แท้คือลงตัว
โลละ80เดี๋ยวนี้แสดงว่าโลละ60แสดงว่ามันลง
มันลง
ครับมันลงนี่มันถือมันบ่ครับ
ถือโลกมันถือ
โอ้ยผมว่าแม่มันลงนี่คือ มันเปียก
ลงแปลว่าลดราคาลง
ลงนี่ว่ามันเปียกครับ เพราะว่าขันลงน้ำมันเปียกไหม
โอ้มันลงมันเปียกมันแห้ง
มื้อนี้วันที่12 สิงหา เป็นวันแม่แห่งชาติ มีคนมาไหว้แม่ไปครับ
บัวค่ะ
ลูกเต้าลูกหลานว่าท่านได้มาจากคนบ่ <laughs> ว่าท่าน
เมียแล้วมาแล้วค่ะ
เออมาไหว้แม่แล้ว
มาไหว้แม่เขาเมียแล้ว
โอ้อัน
เดินไปแม่มาแล้ว
ไอ้เนื้อว่าข่อยคืออยากได้อันแนวขูดแบบไอ้ตู้วอแถวพนะเพิ่นว่า โอ้ย มันสิก็สิอย่างอันละ10 บาทนึงดอกกูสิซื้อมาให้ดอกสนะว่า
อันนี้ละร้อยนี่นี่
บ่
อันละ10บ่ดี
บ่
กูได้ทีมมาทีมเลย
เออขูดแล้วถิ่มเลย
ไปซื้อได้11เนี่ยเท่าเนี่ย
ว่าบอกเขาวางไหน
น่าขูดบักฮวง
แนวขูดบักฮวงเออบ่โฆษณาให้เขาดอกตายหยังเลยแต่ว่า
ยามัน
ฮู้แต่ว่ามันดีก็แล้วกัน
ราคา20 บาทมันบ่ดีตาดัดหลายหมด
ผมแวะมาถามซื่อๆดอก แวะมาถามว่าฝันดีบ่เสียงเลข
โอ้ขอละฝันว่าขึ้นพุ่น
ขึ้นหยัง
ขึ้นสวรรค์ไปพุ่นขึ้นสูงพุ่น
ป๊าด
ปีนขึ้นสูงพุ่นน่ะ
บัดที่นี่ผมสิเว้าให้ฟัง
คือว่าขึ้นแท้ติ
ผมฝันแบบนี้บัดที่นี่ผมฝันว่าเขาเจ้าเอาของหวานมาให้กินหลายหลายมีแต่ข้าวละซองไหมข้าวละซองหมูเขียวๆไหมหมูขาวๆไหมข้าวละซองไหม
ขึ้นก้อนฝันดีอยู่ขึ้นฝันว่าสวรรค์
โอ้ยมันก็สิให้ฝันดีทุกมื้อทุกคืนจังได
เจ้า เรื่องนั้นล่ะเขียนเสื้อดิล่ะ
เออ
มาแล้ว
เอาคือ เอาคันเฮาขูดเลยบ่ได้บ่ต้องสับก่อนบ่
ได้เขาอยากซับคือล่ะ
บ่
เพื่อคนมักซับ
บ่
มักขูดขูดว่ามันอ่อนแข็งก็ค่อย
ฮะ
ขูดว่ามันอ่อนบ่แข็งก็ค่อย <laughs> หวานมันแข็งเนี่ยตอนนั้น
ลางคนเขาเจ้าก็อยากกินแข็งๆนะครับถ้ามันอ่อนเขาเจ้าก็บ่อยากกินมันไหนเด้อครับ
ปีเลย
ถ้ามันอ่อนบ่มีคนอยากกินมันไหนเด้อครับ
แข็งแข็งแข็งก็มีแห้ง
เออเออพิฉะนั้น เอาสิ ผู้หญิงเขาเจ้าอาจจะอยากกินที่มันแข็งๆ เด้
จ้า
ฝานไว้ให้ผู้หญิงต่างหาก ฝานไว้ให้ผู้ชายต่างหาก ผู้ชายอาจอยากกินแนวอันที่มันอ่อนๆ
จ้า
ถ้าผู้หญิงมาซื้อก็เอาหมู่แข็งๆ นี่ตำให้เขาเจ้า แต่ว่าหันผู้หญิง <laughs> หันผู้ชายมาซื้อก็เอาหมู่อ่อนๆ ตำให้เขาเจ้าตั๊ว จะฝานรวมกันไหมครับ เพราะว่า
แต่ว่าร่วมกันอะไรใช่ไหมพี่นั่น ผ่าอันมากันอ่อน ผ่า
หึ
ผ่ามากันอ่อน
ผ่าอ่อน
ผ่ามากันอ่อน
พอดีผมกำลังสิแวะเอานี่ไปให้ยายพันธุ์
อิหยังล่ะ
อันเบี้ยไผ่ตู้
เพราะว่าข่อยนี่
เราอยากได้ เอาเจ้าแบ่งเอาแม่
ข่อยมันติดหน่อยๆ
เจ้าสิเอาบ่ เจ้าแบ่งเอา เอา
ของเจ้าก็ต้นใหญ่แท้
เออ แบ่งเอา
สามต้นเนี่ย
แบ่งเอาเลยเด้อครับ มันบ่ยากเด้อครับ
ไม่ใช่ตู้ดอกไข่
แบ่งเอาครับ
ไอ้ตู้ก็คืองาม เออ แท้
เอา คนรอปลูกเนาะ มันคนขี้ร้ายปลูกเด้อนี่
เอามาปลูก
เออ เอาแบ่งเอาครับ ก่อนผมสิเอาไปถึงบ้านยายพันธุ์ครับ พี่น้องครับ วันนี้ของหลายเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายของให้พี่น้องเบิ่งกันครับ เอา นี่เด้อครับ ผมวางไว้นี่เด้อครับ เด้อ จังแบ่งเอาเด้อครับ เด้อ มื้อนี้ลงของใหม่ครับ เพราะว่าวันศุกร์ก็เด้ <laughs> เพิ่นกาลงกล้วยสิใส่วันอาทิตย์ใส่ตลาดนัดคือเก่านั่นล่ะ บักพริกโลละ 60 บาทครับ อันแตง โอ้ บักพริก บักพริกนี่ เอามาตำบักหุ่งบ่ บ่ได้เอามาขายแม่นบ่ครับ เออ อันแตงนี่หน่วยละทำไม โอ้ งามเนาะแตงเนาะ โอ้ มันตาบวชแซ่บเถอะเนาะ
แซ่บ แซ่บ
เออ แซ่บแซ่บครับ เออ อันนี้ก็กล้วยหอมครับ หวีละ 10 บาท นี่เท่าไหร่นี่ เท่าไหร่ครับหวี หวี 15 ทั้งหน้าครับ หวี 15 โอ้ เพิ่นเขียนไว้อยู่พี่น้อง เออ เพิ่นเขียนไว้อยู่ โอ้ย เพิ่นเขียนไว้อยู่ เออ อันมันแก้วเท่าไหร่ครับนี่ โลเท่าไหร่
ถุงละ 20 ทั้งห่ออยู่
เออ ถุงละ 20 เดี๋ยวสิ เอาไป เอาถุงหนึ่งนะมันแก้วครับ ผมเอามันแก้วถุงหนึ่งไปฝากป้ายุกัน เออ อันนี้แตงพี่น้องครับ แตงกับถุงละ 20 บาท แตงนี่ถ้าขายเป็นถุง ถุงเท่าไหร่ครับ ถุงละ 100 พี่น้องครับ แตงถุง 100 แต่ว่าอันพวกนี้แบ่งย่อยออกมาเป็นถุงละ 20 บาทนะครับ อันนี้ถุงละ 20 บาท เอาถุงหนึ่ง เอาถุงหนึ่ง อุดหนุนถุงหนึ่งนะครับ ผมบ่กินดอกมันแจ่ว เพราะว่าผมไม่ชอบนะครับ อันนี้ก็คือกล้วย กล้วย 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 หวีละ 10 บาท หวีละ 20 บาท หวี 15 บาท พี่น้องครับ เอา มื้อนี้ทันได้ตำจักครก เพราะว่ามันเช้าอยู่ แบ่งเอาแล้วบ่ครับ
อันแบ่งเอาแล้วครับ
เออ แบ่งเอาแล้ว โอ้
ปลูกไว้ก็
โอ้ ครับพี่น้องครับ เอา โอ้ เด็ดยอดออกนะ
บ่
บ่แม่น หมายถึงว่า เจ้าผูกสีมันกับว่านั่นตัวครับ
มันสิซื่นขึ้นดอก
บ่แม่นนี่แม่ เด็ดยอดถิ่มแน่
มันจะใส่แกงเสด็จไปแล้ว ใส่แกงครับ
จุ่มมันจะสามอันนั่นน่ะใส่
ใส่ยังหลายเลยเดียว
พี่น้องครับ มื้อนี้กะ
บ้านแม่สิปลูก
เป็นวันแม่สิปลูกผักอีตู่ไว้ถ้าอ่อมกบอ่อมปลา
<laughs>
แกงใส่หน่อหมอกหน่อไม้ เด็ดใส่แกงนั่นแกงนี่ มันขาดบ่ได้เลย ผักอีตู่ลาวนี่ ผักอีตู่ไทยนี่ โอ้ บ่แม่นผักอีตู่ลาว บ้านผมเรียกว่าผักอีตู่ดีนะครับ ผักอีตู่ดี <laughs> คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องครับ แวะมาถามความฝันกันซื่อๆ ดอกว่าฝันดีบ่ แต่ว่าผมเนี่ยตั้งแต่จุดธูปปู่นั่นกะ
พี่ฝันดีบ่ซั่น
ก็ยังว่าฝันว่าได้กินแต่ของหวานยังว่า
ข้อยบ่ได้นอนเมื่อคืนครับ ถ้าไปตลาด เขาสิมาอยู่เรื่อยอยู่
อย่าลืมเด้อ บัดที่นี่สูตรฝานบักหุ่งนั่นน่ะ
จ้า
คันฝานไว้สองถาดครับ ถาดผู้หญิงนั่นน่ะ เอาซุ้มแข็งตำให้เขาเจ้า แต่ว่าถาดผู้ชายนั่น <laughs> เอาซุ้มอ่อนตำให้เขาเจ้า
จ้า
พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคน ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆ ท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆ คนครับ พอดีได้โชคดีเลยครับ ได้เบี้ย คือเบาอีก มันหลายอยู่เด้อนี่
บ่พอแล้ว
10 รถบรรทุกก็บ่หมดเด้อนี่
ให้ท่านเฮ็ดซะ
ไปแล้วจ้า นั่นล่ะก็ถือว่าฝันดี ฝันขึ้นสวรรค์ก็ฝันดีตัว จ้า สิเอาปานใดอีก
มันไม่เลขสิขึ้นมาซะดอก
หึ
มันเลขสิขึ้นมาซะดอก
อันเลขขึ้นก็ 78 สิเป็น 79 ของท่านบ่
ว่าจังซั่นล่ะ มันสิบ่ขึ้นเตี้ย
เอา ก็แล้วแต่ใส่วิจารณญาณในการชมก็แล้วกันครับ เพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแม่นบ่ มันห้ามกันบ่ได้ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย <laughs> กลับมาติดพี่น้องครับ <laughs> เอาฟ้อนปูบอก <laughs> ฟ้อนมันสิได้งาม
ก็ฟ้อน
ม่วนคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่คนอารมณ์ดีครับ เจว่าปีหน้าก็สิ 80 แล้วพี่น้องเอ้ย เออ
60 บาท